ไม่ต้องเห็น
นี่คือบรรยากาศแถลงข่าวของทนาย
ไม่เห็นบอกเลยว่า <laughs> เรียกมันเนี่ย
อ๋อเออเออ เรื่องก็ที่บอกว่าที่
กกตูมใช่ไหมที่วันนี้ไป
ใช่เรื่องกกตูมว่าไปรับทราบข้อหาอะไรยังไงแล้วก็ทนายก็ไปวัดแล้วก็เห็นว่าเนี่ยที่เรา
ได้ได้
ยาวเลย
จะไม่ไป วัดเนี่ยก็คือ ไม่อยากให้แตกตื่นที่พี่ตั้มคุยกับแพรแล้วก็ในเรื่องของการเดินทางกลับเห็นว่าจะเดินทางกลับโดยรถตู้แล้วก็คือกังวลไหมที่เรายังไม่ได้เข้าไปในเรื่องของคดีอะไรประมาณนี้
โอเคได้ครับ ได้จ้ะของพี่จริงๆถามสดได้หมดแหละ
อืม
ได้ใช่ไหม
<laughs> ได้หมดไม่ต้องบอกก่อนได้หมด
โอเค พร้อมได้ไหมคะ
พร้อมนานแล้วครับ
อะไรนะคะ พร้อมนานแล้ว อ๋อโอเคค่ะพี่ตั้มคะวันนี้ทำไมอยู่ดีเรามีการเปลี่ยนแผนอะไรยังไงบ้าง
ครับคือได้มีการประสานกับเจ้าที่ตำรวจนะครับว่าจะให้ลุงพลเนี่ยนะครับไปรับทราบข้อกล่าวหา
อืม
คือต้องขออภัยพี่นักข่าวด้วยนะครับที่ไม่ได้แจ้งนะครับเพราะว่าตัวผมได้ไปไม่ได้แต่ว่าผมให้ทีมงานที่ พื้นเพเนี่ยไม่ได้อยู่จังหวัดสมุทรสาครไป
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวก็ไม่อยากจะให้มีปัญหา ทำงานนะครับก็เลยบอกให้ลุงไปเงียบๆนะครับก็เลยไม่
อืม
อืม
ได้แจ้งพี่ๆนักข่าวนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับก็ได้รับทราบมาแล้วแหละนะครับว่า
อืม
วันนี้ทั้งหมด2คดีนะครับคดีแรกเนี่ยคดีเกี่ยวกับเรื่องไม้นะครับก็เรื่องไม้เนี่ยนะครับลุงก็ ให้การเป็นภาคเศษนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ย ได้เอามาแต่ว่า ไม่ได้มีเจตนานะครับแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเป็นไม้ที่หวงห้ามนะครับเข้าใจเป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ
อืม
อืม
แล้วก็มาเอามาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะห่วงไว้ครอบครองไว้เพื่อตัวเองนะครับก็เอามาเหมือนกับว่า ให้คนที่มีจิตศรัทธาชาวบ้านเนี่ยนะครับใครที่เชื่อนะครับก็ไปกราบไหว้นะครับแล้วลุงก็คือไม่รู้จริงว่าเป็นไม้ที่ต้องห้ามนะครับ
อืม
อืม
ครับ
แล้วเห็นว่าไปรับทราบสองข้อหาอีกข้อหาหนึ่งคือ
อีกคดีหนึ่งนะครับมีหลายข้อหาหน่อยนะครับอันนี้ก็คือเกี่ยวกับน้องนักข่าว
อืม
อ๋อ
นะครับน้องนักข่าวเนี่ย
อืม
น่าจะช่องอมรินทร์นะครับ
อืม
ที่เกี่ยวกับเรื่องเขาแจ้งความไว้เรื่องทำร้ายร่างกายนะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับพยายามที่จะชิงทรัพย์นะครับ
อืม
อืม
ก็ในส่วนของทำร้ายร่างกายเนี่ยลุงยอมรับนะครับว่าได้ทำอย่างนั้นจริง
ค่ะ
นะครับแต่ว่าไม่ได้มีเจตนาถึงขนาดจะไปเอาไมค์มาเป็นประโยชน์ตัวเองนะครับ
อืม
ก็คือปฏิเสธเรื่องชิงทรัพย์
ค่ะ
นะครับก็คือเอารับสารภาพตามข้อหาที่มันเหมาะสมจริงๆนะครับอันไหนที่ว่ามันไม่ถูกลุงก็ปฏิเสธนะครับเพราะว่าลุงคงยังไม่ได้คิดอยากจะเอาไมค์กลับบ้านอยู่แล้ว
อืม
อืม
นะครับ
อืม
อืมคือทั้งสองคดีเนี่ยทนายตั้มรับเป็นทนายให้กับลุงพลเลยใช่ไหมคะ
มันก็เหมือนกับเรื่องเฉพาะหน้านะครับเพราะว่าตอนแรกผมกะมาเรื่องน้องชมพู่อย่างเดียวแต่พอมาถึงเนี่ยมันมี2เรื่องนะครับด้วยความที่ผมเป็นทนายความนะครับแล้วก็ลุงเขาก็ขอ
อืม อืม
นะครับจริงๆตัวเองอยากจะไปเองนะครับแต่ว่า ติดปัญหาอย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับผมไม่สามารถจะเข้าพื้นที่ได้นะครับก็เลยส่งตัวแทนไปทำหน้าที่แทนนะครับ
อืม
นั่นหมายความว่าวันนี้ที่ทนายตั้มจะเดินทางกลับเนี่ยค่ะ ทีมงานยังคงอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวกลับหมดครับก็
อ๋อเดี๋ยวกลับ
รับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยมันเรียบร้อยแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย ผมได้มีจองรถตู้ไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะกลับวันนี้เลยเดี๋ยวขอคุยกับลุงพลก่อนเพราะยังไม่ได้คุยลุงพลส่วนตัวเลยนะครับเดี๋ยวลุงพลกำลังเดินทางมานะครับ
อืม
ค่ะแต่มันจะ
อืม
หมอดิว
มีอีกคดีหนึ่งอะค่ะทนายตั้มคดีรุกป่าที่ไปร้องที่ปตสอะค่ะ
ครับ
ซึ่ง ทางคุณอัจฉริยะไปร้องไว้เนี่ยคดีเนี้ยทนายตั้มก็จะดูด้วยไหมคะหรือยังไง
คือผมเรื่องนี้พี่ทนายชพลดูนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าคือถ้าเกิดว่าเราไปร้องเรื่องรุกป่าเนี่ยนะครับคือไปร้องคนใดคนหนึ่งผมว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ควรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ดินทำกินเนี่ย แทบจะทั้งประเทศนะครับเอาง่ายๆวัดเนี่ยครับวัดเป็นหมื่นๆวัดที่ไปอยู่ในที่ป่านะครับแล้วเราจะมาใช้กฎหมายเฉพาะลุงพลหรือนะครับผมว่าทำแบบนี้ผมว่ามันอีหลับอีเหลืองไงก็ไม่รู้
อืม
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าจะไปร้องก็ไปร้องทั่วเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าจะเก่งจริงเป็นคนดีจริงๆเนี่ยนะครับ ไปให้รัฐบาลแก้ปัญหาตรงนี้สินะครับ
อืม
ที่เนี่ยนะครับเอาทำยังไงให้มันถูกต้อง นะครับว่าคนจะได้ใช้ประโยชน์ได้ทำมาหากินได้ทำอะไรได้นะครับ
อืมเหมือนกับว่าจำเพาะเจาะจงไปที่ตัวลุงพลมากจนเกินไปหรือว่าแบบ ก็ให้ความเป็นธรรมกับลุงพลอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ คือก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าอะไรที่ผิดเนี่ยนะครับมันก็คือสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่า ผมจะบอกพี่นักข่าวอย่างนี้ดีกว่าว่าคนคนหนึ่งนะครับมันมีทั้งดีและไม่ดีไม่มีใครเป็นคนดี 100% นะครับแล้วคนที่ไปจับผิดคนอื่นเนี่ยไปบอกคนอื่นว่าคนนู้นเลวอย่างนี้เรื่องนี้ไม่ดีอย่างนี้คนที่ไปร้องเนี่ยดี 100% หรือยังนะครับถึงไปจับผิดคนนู้นคนนี้นะครับคือใครจะทำแบบนี้ใครก็ทำได้นะครับไปโยนไว้อ้าวแล้วก็ไปแก้ข้อกล่าวหาเองนะครับแต่ผมว่ามัน คือประเด็นหลักของลุงพลเนี่ยมันคือเรื่องน้องชมพู่
อืม
นะครับลูกผู้ชายคนที่ทำจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ไปเล่นใต้เข็มขัดว่าเอ้ยงั้นมึงเอาเรื่องนี้มึงโดนเรื่องนี้มึงเป็นทำไม่ดีเรื่องนี้จับผิดไปทุกเรื่องเพื่อให้สังคมมองเนี่ยว่าตัวลุงพลเนี่ยทำผิดนะครับให้สังคมมองว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับก็ย้อนถามกลับไปว่าคุณดี 100% หรือยังนะครับ
อืมแสดงทนายตั้มมองว่าการดำเนินการของบุคคลคนนั้นเนี่ยเหมือนกับเอาป่าล้อมเมืองคือหมายถึงแบบเอาข้อหาอื่นๆมาล้อมลุงพลอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เป็นสไตล์เขาอยู่แล้วตอนนั้นผมเห็นทะเลาะกับโรงพยาบาลก็ไปตรวจสอบเสาเข็มอะไรเขาก็ไม่รู้นะครับเหมือนกันนะลุงพลนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ พอจะกลั่นแกล้งหรือว่าดำเนินคดีลุงพลได้นะครับผมว่าคนคนนั้นก็อาจจะทำอีกนะครับ
ทนายตั้มกำลังจะมองว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งด้วยใช่ไหม
อืม
ก็ เอางี้ถ้าจะทำมันก็ทำให้เสมอภาคเลย
อืม
คุณไปร้องเนี่ยทำไมต้องเอาเฉพาะลุงพลล่ะ
อืม
นะมันมีทั่วประเทศอ่ะมันมีต้องกี่หมื่นหมื่นไร่อ่ะนะครับที่มันยังไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม
นะครับแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้มาสนับสนุนให้ไปทำคนนู้นคนนี้ให้เขาเดือดร้อนหรอกนะครับ
อืม
เอาอย่างง่ายๆถ้าเกิดว่าที่บ้านกกอกมีปัญหามันจะเป็นเฉพาะบ้านลุงพลเหรอที่มีปัญหา
อืม
นะครับเฉพาะที่ที่ลุงพลมีปัญหาอยู่หรือเปล่าหรือมันจะทั้งหมู่บ้านล่ะ
อืม
นะครับอย่างนี้ชาวบ้านจะเดือดร้อนไหม
อื
อืม อือหือ
ใช่ค่ะขออนุญาตค่ะวันนี้คือหมอดิวก็กลับด้วยใช่ไหมคะ
กลับหมดครับ
ก็คือกลับหมด
ทีมงานผมกลับหมดครับผม
อืมเบื้อง
โดยสรุปแล้วคดีของน้องชมพู่เนี่ยตอนนี้พูดได้หรือยังคะว่าทนายตั้มรับเป็นทนายให้กับลุงพลหรือยัง
กติกายังเหมือนเดิมนะครับผมต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับก็ยังไม่มีโอกาสได้ทำงานเลยนะครับก็
อืม
ถ้าเข้าพื้นที่กกอกได้มีโอกาสได้คุยกับพยานนะครับผมว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องตัดสินใจได้และจะบอกพี่ๆนักข่าวนะครับ
อืม
อืม
คือเบื้องต้นเนี่ยถ้ามีการคลายล็อกก็คือจะเราก็จะกลับเข้ามาอีกรอบเพื่อที่จะเข้าไปดู
เดี๋ยวคลายล็อกเมื่อไหร่ผมเข้ามาทันทีนะครับ
อืม
คือยิ่งเข้ามายากผมก็ยิ่งอยากเข้า นะครับ
แล้วถ้าเกิดมันคลายล็อกไปหลังกุมภาอะไรอย่างนี้เลยอะคะ
บ้านกกอกนี่มันยากมาก ก็ทำยังไงได้ครับเพราะผมเข้ามาไม่ได้อะนะ
อืม
อืม
ผมเข้ามาไม่ได้แต่คนอื่นได้ นะครับ
อืม
ค่ะ
หนักใจไหมคะพี่ตั้มพอ
ก็หนักใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ยิ่งทำให้ผมท้าทายนะครับบอกตรงๆว่า
อืม
มันมีอะไรกันแน่นะครับ
อืม
คือบังคับใช้กฎหมายผมเข้าใจนะครับเพราะผมเป็นทนายความผมก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามกฎหมายแต่การบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันเท่าเทียมกันหรือเปล่า
อืม อืม
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าทนายษิทราเข้ามาแล้วจะต้องโดนกักตัวแต่คนอื่นมาปิดตามองไม่เห็น
ค่ะ
อืม
อย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
ทนายตั้มคะอยากให้ย้ำอีกนิดนึงเพราะว่ากระแสสังคมเนี่ยก็ยังคงตั้งข้อสังเกตอยู่ว่าการที่ลุงพลจ้างทนายก่อนเป็นการร้อนตัวหรือเปล่าหลังจากเราแถลงไปเมื่อวานกระแสนี้ก็ยังไม่ได้ลดลงอะค่ะ
ผมว่าตลกมากนะครับเพราะว่าดูจากหลายๆคดีนะครับเขายังไม่ตกเป็นผู้ต้องหาอะไรนะครับยังไม่ตกเป็นจำเลยเขาก็มีทนายความกันแล้วนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเป็นผู้ต้องหาก่อนนะครับ
อืม
ก็คือแผนหลังจากนี้ก็คือเราจะขอพูดคุยกับลุงพลเป็นการส่วนตัวในเรื่องของคดีชมพู่
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละครับเดี๋ยวผมรอลุงพลอยู่นะครับเดี๋ยว
ค่ะ อืม
ขอคุยกับลุงพลเนี่ยอาจต้องขออนุญาตพี่ๆนักข่าวก็พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับว่าเดี๋ยวจะขอคุยลุงพลในเป็นงานส่วนตัวก่อนเพราะว่าเมื่อวานผมก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยเป็นงานส่วนตัวนะครับ
อืม ถามเรื่องกำหนดการตอนแรกบอกว่าวันนี้เหลือ1 ถึง 2 วันจะยังอยู่ในพื้นที่เพื่อพูดคุยเรื่องคดีแต่ปรากฏว่าวันนี้จะเดินทางกลับแล้วคือข้อมูลเราได้ครบแล้วหรือยังไง
คือ ไม่ใช่ครับ
ค่ะ
คืออย่างนี้ครับกำหนดการผมเนี่ยผมก็อยากจะไปที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ไปคุยพยานต่างๆนะครับแต่ปรากฏว่าผมไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้พอไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้เนี่ยนะครับมันก็ต้อง
อืม
แก้กันไปว่าจะทำยังไงดีนะครับก็คือคงจะต้องรอไปก่อนนะครับส่วนของลุงพลเนี่ยเดี๋ยวก็จะคุยวันนี้เลยนะครับ
อืม อืมโอเค
โอเคแล้ว
โอเคค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะพี่ตั้มเสียดายไหมเอามาตั้งเยอะขนาดนี้ยังไม่ได้ไป
ครับ เยอะสิโอ้โหเสียค่าใช้จ่ายเยอะแยะเลยเนี่ยมา
ถึง มุกดาหารอะไรเลย
ใช่
ถ้าถามแบบจริงๆเลยว่าทำไมเราถึงตัดสินใจมาดูคดี
อ่ะลุงพลกำลังออกมา
ก็ลุงพลขอมาครับผมก็เห็นว่าเรื่องนี้มันก็น่าสนใจจริงๆนะครับผมก็
อืม อืม
จนป่านนี้เป็นปีเนี่ยนะครับยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนร้าย
อืม
นะครับผมก็อยากจะมีส่วนนะในการที่จะ พิสูจน์ให้ได้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครเกี่ยวข้อง